สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะ วันนี้ป้าพรมาอยู่ที่นี่เลยนะ ถนนด้านหน้านี้จะเป็นถนนเส้นสามสี่ศูนย์นะคะคุณผู้ชม สามสี่ศูนย์นี้นะคะ ป้าพรวันนี้ โทรมาสั่ง สั่งของไว้ นะคะ ตอนนี้ก็รู้อยู่ว่ากินไม่ได้เนาะ เรามาอยู่ที่ร้านยิ้มหวานนะคะเขามีพิซซ่ามีสเต็กนะคะ มีบิงซู มีหลายอย่างเลยนะคะคุณผู้ชม ก็เส้นสามสี่ศูนย์นี้นะคะคุณผู้ชมถ้าไปจากทางนี้นี่นะไปอำเภอเดิมบางนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมวิ่งมาจากทางย้อนไปทางนี้ นี่ มาจากแยกนางบวชนะคะคุณผู้ชมแยกนางบวช เลยแยกนางบวชมาเลยวัดนางบวชมานิดเดียวนะคะ เลยวัดนางบวชมาประมาณสักห้าหกร้อยเมตร ก็จะอยู่ทางซ้ายมือเลยจะเจอร้านยิ้มหวาน แต่ตอนนี้ รู้กันนะว่า นั่งทานไม่ได้ ก็เราก็ช่วยๆกันนะเศรษฐกิจแต่อย่างนี้ ก็ซื้อไปทานที่บ้านนะคะ ซื้อไปทานที่บ้านได้นะคะคุณผู้ชมนี่ร้านยิ้มหวานประมาณนี้ ของร้านยิ้มหวานก็ เราก็ช่วยช่วยเศรษฐกิจกันตอนนี้ นั่งทานไม่ได้นะคะ ก็เราก็โทรสั่งแล้วแหละ เนี่ยเราก็โทรสั่งแล้วนี่บรรยากาศหน้าร้านเป็นประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม เมนูมีมากมายหลายอย่างนะคะ ก็นี่คือบรรยากาศในร้าน นี่บรรยากาศในร้านประมาณนี้ นี่เลยเดี๋ยวเราแอบส่องในร้านนิดนึงแต่ว่าทานไม่ได้หรอกไม่ให้นั่ง นี่ประมาณอย่างนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าโควิดหมดเมื่อไหร่อยากจะนั่งทานข้างในก็มาได้เลยนะคะคุณผู้ชม แต่ตอนนี้ซื้อกลับไปบ้านก่อน นะคะเดี๋ยวเราเราดูว่าเราสั่งอะไรกันบ้าง คุณผู้ชมมาแล้วค่ะอันนี้พิซซ่า พิซซ่านี่เราใช้สองหน้าในหนึ่งอันนะคะฮาวาเอียนกับเอ่อปูอัดกับแฮม อ่าเราใช้สองหน้าในหนึ่งอันนี่ราคาร้อยกว่าบาท ร้อยเท่าไหร่จำไม่ได้แหละนะคะร้อยเศษร้อยหกเก้าอ่าอันนี้ร้อยหกเก้าค่ะคุณผู้ชม และส่วนอันนี้เป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่า อันนี้เท่าไหร่นะ อ่าประมาณร้อยกว่าบาทหนึ่งไม่ถึงเนี่ย แล้วก็มีสเต็กหมูนี่ค่ะคุณผู้ชมสามอย่างและขอบอกว่าที่นี่ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้นะคะคุณผู้ชมนี่สามอย่างสามอย่างเราสั่งมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปนั่งกินกันที่บ้านนะคะคุณผู้ชมเพราะว่านั่งที่ร้านไม่ได้ นะโอเคอันนี้มีน้ำสลัดไหมอ๋อน้ำสลัดเขาอยู่นี่ โอเคค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ มาใช้สิทธิ์กันได้นะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะนั่งทานไม่ได้นะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมตอนนี้นั่งทานไม่ได้แล้วก็ ก็สามารถโทรสั่งได้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรของที่ร้านไว้ให้ในคลิปนะคะ ใต้คลิปนี้ นี่คือบรรยากาศในร้านนะคะคุณผู้ชม นี่ นะ มี ไวไฟ นะคะ ในร้าน <laughs> เอาไว้โควิดหมดแล้วค่อยมาว่ากันนะคะ โอเค ถ้าสนใจก็โทรสั่งได้แล้วมารับได้เลยนะคะ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะคุณผู้ชม ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะคุณผู้ชม เอาไว้เจอกับละครคลิปหน้าแล้วกันนะคะ คลิปนี้บ๊ายบายแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ